สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้โรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามหัวข้อเรื่องได้รู้จักพระเจ้าแล้วให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเรา ตรัสผ่านพระเจ้าของพระองค์ ให้เราเข้าใจแผนการพระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับหัวข้อได้รู้จักพระเจ้าแล้วผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ลองดูซิว่าเราจะเข้าใจยังไงนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้ว เขาก็มิได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือหาได้ขอบพระคุณไม่แต่เขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระและจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญาเขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตายหรือรูปนก รูปสัตว์จตุบาทและรูปรูปสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ผมจะอ่านอมตะธรรมให้เราฟังนะครับ เพราะ แม้ว่าพวกเขารู้จักพระเจ้า แต่พวกเขา พวกเขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า ทั้งไม่ได้ขอบพระคุณพระองค์แต่กลับคิดในสิ่งที่ไร้สาระ และจิตใจอันโง่เขลาของพวกเขาก็มืดมัวไปแม้เขาอ้างว่าตนมีปัญญาแต่เขากลับกลายเป็นคนโง่เขาเอาพระเกียรติสิริของพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นอมตะไปแลกกับรูปเคารพซึ่งสร้างขึ้นตามแบบของมนุษย์ที่ต้องตายสัตว์ปีกสัตว์ เลื้อยคลานและสัตว์ต่างๆครับ เข้าใจง่ายบอกอย่างนี้นะครับว่า เพราะเขารู้เรื่องพระเจ้าแต่เขา ก็มิได้ยกย่องเป็นพระองค์เป็นพระเจ้าของเขาและไม่ได้ขอบคุณพระเจ้า ไม่ได้ขอบคุณพระองค์ด้วยแต่พวกเขากลับสนใจสิ่งต่างๆที่ไร้ค่าและจิตใจของเขาขาดความเข้าใจ ก็มืดมนไปถึงแม้พวกเขาอ้างว่าเป็นคนฉลาดแต่กลับกลายเป็นคนโง่ไปเพราะเขาได้เอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ไม่มีวันตายไปแลกกับรูปปั้นที่ทำขึ้นมาเป็นรูปของมนุษย์ที่ต้องตายรูปนกต่างๆหรือสัตว์สี่เท้าหรือสัตว์เลื้อยคลานนะครับ มีตรงนี้พูดถึงพฤติกรรมของมนุษย์เรานะครับที่เราเอา เอาพระเจ้าเนี่ยมาปั้นใช่ไหมครับ คนมาปั้นพระเจ้าขึ้นมาเป็นรูปต่างๆนะครับซึ่งในสมัยนั้นก็มีรูป รูปมนุษย์รูปนกรูปสัตว์นะครับรูปสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เรากลับมาที่พระคัมภีร์วันนี้ ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะ ก็คือความอมตะความเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เนี่ย มาแลกกับ รูปสัตว์ต่างๆมันไม่สมควรแลกกันนะครับ คนเหล่านี้คือคนอะไรครับ ข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าเพราะถึงแม้พวกเขาได้รู้จักพระเจ้าแล้ว คนเหล่านี้คือคนที่รู้จักพระเจ้าแล้วนะครับ พระคัมภีร์บอก เมื่อวันนี้เมื่อเมื่อวานเมื่อสองวันก่อนว่า มนุษย์รู้จักพระเจ้าแจ้งอยู่ในใจของเขาแล้ว มนุษย์รู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของคริสเตียนนะครับมนุษย์มนุษย์รู้จักพระเจ้าผ่านสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา และเมื่อเขารู้จักพระเจ้าแล้ว เขาจะต้องถวายเกียรติแด่พระองค์ครับ เขาจะต้องขอบพระคุณพระองค์ครับ เขาจะต้องไม่คิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจของเขาจะต้องไม่มืดมัวไป เขาจะ ไม่ต้องอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญาครับ เพราะคนที่มีปัญญาจะไม่เอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปแลกกับรูปเคารพ นี่เป็นพฤติกรรมของคนรู้จักพระเจ้านะครับ บางคนรู้จักพระเจ้าแล้วกลับเอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปแลกกับสิ่ง สิ่งบางอย่างที่เขากราบไหว้หรือสิ่งที่เขาคิดว่าศักดิ์สิทธิ์เวลานั้นที่จะช่วยเขาได้ เอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เป็นอมตะไปแลกกับรูปมนุษย์ รูปสัตว์สี่เท้า รูปสัตว์เลื้อยคลาน นะครับ รู้สึกมันไม่ควรเทียบกันใช่ไหมครับ พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เทียบกับรูปสัตว์เลื้อยคลาน มันรู้สึกต่ำต้อยจริงๆนะครับ แต่มนุษย์ทำอย่างนั้นนะครับ และมนุษย์ที่ทำอย่างนั้นคือคนที่รู้จักพระเจ้าแล้ว วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับ บางทีเรากลัวอะไรบางอย่าง เราตกใจเราไปฟังคนอื่นมา แล้วเรารู้สึกว่าโอ้สิ่งนู้นสิ่งนี้ช่วยเราได้ แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นแค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ถูกไหมครับ เรารู้จักพระเจ้าแล้ว เราจะไม่ เราจะไม่ คิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ เราจะไม่มีจิตใจโง่เขลามืดมัวไปนะครับ และวันนี้นะครับ อยากให้เราเห็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกกันแล้วนะครับ ก็คือว่า ถ้ารู้จักพระเจ้าแล้วต้องหนึ่งนะครับ ถวายเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่เป็นพระเจ้านะครับ สองนะครับ จะต้องขอบพระคุณพระเจ้า เวลาที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าหมายถึงกลับมาที่ชีวิตเราอีกครับ ชีวิตคนที่อยากจะ สำแดงพระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็คือชีวิตที่ต้องทำให้ทุกคนเห็นพระเจ้า ถวายเกียรติให้เขาชมพระเจ้าของเราได้ สมกับที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าครับ ชีวิตที่จะสำแดงก็คือชีวิตที่ต้องขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าในทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ และต้องไม่คิดกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ จิตใจต้องไม่มืดมัวไป ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ครับ เราลองดูข้อไหนที่เราด้อยอยู่ครับ ถึงแม้ว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้ว เราอาจจะไม่ถวายเกียรติพระเจ้า เราอาจจะไม่ได้ทำให้พระองค์สมกับที่พระองค์เป็นพระเจ้า จากการกระทำของเรา เราอาจจะไม่ได้ขอบคุณพระองค์ เราอาจจะคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระและจิตใจของเรามืดมัวไป เราอาจจะอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญาแต่เรากลับกลายเป็นคนโง่เขลา เพราะเราได้เอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปแลกกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา เราเอาความไว้วางใจไปแลกกับความรู้ที่เราได้เรียนมา วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราเองจะเป็นคนที่ รู้จักพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้สมกับที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้า เราขอโทษพระองค์หลายครั้งเราเองอยู่ในสภาพของคนที่รู้จักพระเจ้าแล้วแต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตให้สมกับที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระเจ้าช่วยเรากลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่วันนี้พระองค์เจ้าข้าที่เราจะดำเนินชีวิตให้สมกับที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ช่วยเราด้วยในจุดที่เราอ่อนแออยู่อะไรก็ตามที่เป็นความกลัวมาหลอกเรามาทำให้เราพลั้งพลาดไป ขอพระเจ้าให้เราเข้าใจความจริงนี้ว่าพระองค์เป็นพระผู้สร้าง และนอกเหนือจากนั้นทุกอย่างอยู่ในกำมือของพระองค์พระองค์ทรงเป็นผู้ สร้างสิ่งนั้นขึ้นมาเราจึงไม่ควรนมัสการสิ่งต่างๆที่พระเจ้าสร้างขึ้นแทนที่จะนมัสการพระองค์ เราจึงอธิษฐานขอพระองค์เปิดตาเปิดใจของเราให้เห็นภาพ ให้เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าจะพูดกับเรา และจะนำเราวันนี้ทั้งวันต่อไปด้วยเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ